อาทิตย์นี้ร้านเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศค่ะมาทานอาหารเป็นเกียรติมากเลย เป็นผู้ว่าจังหวัดที่เราอยู่ค่ะทุกคน ท่านเคยมาที่ร้านเรา4ครั้งแล้วค่ะ ทุกครั้งที่มาก็จะมาด้วยเรื่องการเรื่องงาน แล้วก็จะแวะมาทานข้าวร้านเรา ทุกครั้งที่มาก็จะมีการ์ดมีคนขับรถ แล้วก็มีผู้ติดตามที่ทำงานกับท่านค่ะ แต่คราวนี้ท่านมากับครอบครัวเป็นการส่วนตัว ร้านเราเคยมีโอกาสต้อนรับระดับผู้หลักผู้ใหญ่ก็หลายครั้งค่ะ ระดับนายกรัฐมนตรีก็เคยต้อนรับมาแล้วค่ะทุกคน ส่วนอาทิตย์ที่แล้วก็มีท่านสสมา2ท่านเลยค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าร้านเราเป็นร้านเล็กๆ อยู่ในหมู่บ้านอยู่นอกเมืองค่ะ ไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัด แล้วที่ภูมิใจกว่านั้นก็คือท่านเคยมาแล้วครั้งหนึ่งท่านก็กลับมาอีก3ครั้ง4ครั้งเลยค่ะ ส่วนเรื่องเมนูอาหารท่านไม่ได้สั่งเลยค่ะ ท่านบอกว่าอยากจัดอะไรก็จัดมาหวานก็ส่วนมากจะจัดเป็นอาหารไทยให้ทานค่ะ ที่เห็นนี่เป็นปลาทูน่าสดๆแดงๆค่ะ ทุกคนเราจะทำตาตากิเราใช้เกรดเดียวกันกับที่ทำซูชิเลยนะคะ ก็คือเกรด A เลยค่ะ จะคลุกกับงาก่อนแล้วถึงจะเอาไปย่างค่ะ เวลาย่างก็ไฟแรงๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็แค่ให้สุกข้างนอกค่ะ ข้างในไม่ต้องให้สุก จะเรียกว่าแค่ดาดๆก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปพักให้เย็นก่อน เราถึงจะเอามาสไลด์บางๆ ไม่งั้นมันจะแตกค่ะ ถ้าเราไม่พักให้เย็นก่อน พูดถึงตอนนั้นท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมค่ะ เป็นมือขวาของประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี้เลย แล้วก็ท่านก็เคยมาที่ร้านเรา4ครั้งเหมือนกันค่ะทุกคน ครั้งแรกที่มาน่ะ การ์ดของเขาจะมาที่ร้านเราก่อนวันหนึ่งเลยนะคะ เพื่อจะเอามาดูลู่ทาง ทางเข้าทางออกมีกี่ทาง พนักงานมีกี่คน เฉพาะการ์ดที่มากับท่านก็มี6คนค่ะ เราจะต้องจัดโต๊ะให้นั่งอีกโต๊ะหนึ่งข้างๆ แล้วก็ตำรวจที่เฝ้าหน้าร้านอีกเป็น 4-5 คนเลยค่ะ ตอนนั้นหวานก็จัดเซตเมนูอาหารไทยให้ท่านกินเหมือนกันค่ะ ท่านชอบทุกอย่างเลย ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดหวานจะทำเนื้อน้ำตก แล้วก็ทำต้มยำ แล้วก็ทำผัดกะเพรา แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งที่ท่านชอบมากก็คือหอยลายผัดพริกเผาค่ะ แล้วก็ครั้งที่2ที่ท่านมาตอนนั้นจะ4ทุ่มแล้วนะคะ ท่านก็โทรมาแล้วโทรแล้วโทรอีกว่าร้านยังเปิดอยู่ไหม ถ้ายังไม่เปิดท่านก็จะไม่มาเพื่อเป็นการรบกวน ทุกคนคิดดูค่ะ เป็นระดับประเทศขนาดนั้นเขาก็ยังเกรงใจเรา พอดีตอนที่ท่านจองโต๊ะบอกว่าจะมา3ทุ่มค่ะ ทีนี้เขาเสร็จงานดึกเขาก็เลยมาถึงร้าน4ทุ่มเขาเกรงใจเราเขาก็เลยโทรมาก่อนว่ายังเปิดร้านอยู่ไหมใครจะไปกล้าปฏิเสธล่ะคะทุกคนถ้าเป็นทุกคนจะกล้าไหมเอ่ยไปดูบุฟเฟ่วันอาทิตย์กันต่อค่ะ วันนี้หวานก็ทำยำแหนมเหมือนเดิม เป็นแหนมหมูที่พี่น้อยคนลาวเอามาให้ตั้ง2กิโลค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยทุกคนเก็บใส่ตู้เย็นรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะหวานก็เลยเอามาทำข้าวยำให้ทุกคนได้กินส่วนคุณตาคนนี้ลูกค้าประจำวันอาทิตย์ค่ะ จะมาสั่งไปทานบ้านตลอดเลย ลูกค้าก็ทยอยมาถึงประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเปิดบุฟเฟ่กันตอนบ่ายโมง แต่เราก็ต้องจัดดูความเรียบร้อยก่อน แล้วก็ออกของให้มันตรงเวลาด้วยค่ะ นี่ค่ะตาตากิของเราทุกคนหั่นออกมาแล้วสีสันน่าทานไหมเอ่ยมีไข่ต้มลาวาที่เอาไปคลุกแป้งก่อนนะคะเอาไปทอดคลุกเกล็ดขนมปังข้างนอกก็จะกรอบๆนี่ก็จะเป็นเซลมอนดองบีทรูทหน่อไม้ฝรั่งต้มค่ะวันนี้ทำเป็นสลัดกับปาเมอร์ซังทุกอาทิตย์ก็จะจัดบุฟเฟ่แบบเต็มอิ่มอย่างนี้เลยค่ะทุกคนนี่ให้ยังให้เห็นไม่หมดนะก็จะมีอาหารทะเลอีกเยอะเลยค่ะหัวละ49ยูโรค่ะทุกคนถ้าเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 1,800 บาทต่อคนไม่รวมเครื่องดื่มนะคะแต่เราจะใช้แต่ของเกรดดีๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนทุกลูกค้าที่มาร้านเราส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำค่ะถ้าเราทำไม่ดีเขาก็จะพูดปากต่อปากแล้วก็มาครั้งเดียวเขาก็ไม่มาอีกแล้วค่ะน้องอายกำลังจะทำของทอดค่ะก็จะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดเป็นซามูซ่าเป็นปอเปี๊ยะเวียดนามของพวกนี้ลูกค้าชอบทานเป็นกลับแก้มค่ะทานดีมากเลยส่วนหวานก็จะเอาของเข้าเตาอบแล้วค่ะก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์มีหอยอบเนยกระเทียมมีพิซซ่าพวกนี้เราก็จะอุ่นร้อนๆก่อนจะเอาออกไปเสิร์ฟค่ะที่เราทำแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าเพราะว่าส่วนมากก็จะมีเด็กๆมากับพ่อกับแม่เขาก็จะชอบกันมากเลยค่ะเราก็ต้องเอาใจเด็กๆหน่อยเพราะว่าเด็กบางคนเขาจะกินแต่ของพวกนี้แหละค่ะเดี๋ยวก็จะทอดเฟรนช์ฟรายให้เขาด้วยถ้าใครยังไม่เคยมาร้านหวานถ้าอยากมาทานบุฟเฟ่ต์อย่างนี้ก็ต้องมาเที่ยงวันอาทิตย์นะคะทุกคนเพราะว่าวันธรรมดาเราขายเป็น à la carte ค่ะ à la carte ของเราก็จะมีเมนูไทยเมนูฝรั่งเศสปะปนกันไปค่ะอาทิตย์นี้ลูกค้าก็จองมากันเต็มหมดแล้วค่ะอากาศดีค่ะมีแดดแต่ว่าลมแรงมากเลยช่วงนี้ลูกค้าก็ยังทานข้างนอกไม่ได้ค่ะแต่ก็ไม่นานหรอกอีกประมาณเดือนกว่าๆลูกค้าก็จะทานในสวนทานริมสระว่ายน้ำได้แล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ว่าสุดหล่อของเราเสื้อสีฟ้าๆหวานแอบถ่ายไกลๆเอาเพราะว่าไม่อยากจะรบกวนท่านอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาสดๆค่ะทุกคนจากทะเลแถวบ้านเราเองถ้าคนไทยมาหวานจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเผ็ดๆแซ่บๆให้ด้วยนะอันนี้หวานทำคาปาโชปลาค่ะปลาจะคล้ายๆปลากระพงนั่นแหละหวานก็จะสไลด์บางๆใส่น้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยน้ำมะนาวค่ะทุกคนแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีดับคาวหน่อยแล้วก็สับมะม่วงใส่ด้วยค่ะเตรียมยกเอาไปเสิร์ฟแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปล่อยให้ลูกค้าทานออเดิร์ฟกันแบบสบายๆค่ะส่วนเราก็จะเข้าครัวไปเตรียมของร้อนกันต่อเลยไม่ว่าจะลูกค้าเยอะขนาดไหนกับข้าวนี่ไม่เคยมีค่ะว่าจะไม่พอกินจะเหลือตลอดเลยค่ะแล้วหวานก็จะตักใส่กล่องแบ่งให้พนักงานคนละ 4-5 กล่องเลยค่ะเหลือจากแจกพนักงานแล้วหนุ่มแมทธิวเขาก็จะเอาไปแจกคนไร้บ้านต่อเลยค่ะเดี๋ยวนี้หนุ่มดาวิดยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมามากเลยค่ะทุกคนเปลี่ยนไปเยอะจากตอนที่มาใหม่ๆเมื่อก่อนนางจะชอบหน้าบึ้งเอาแต่ใจหวานก็จับมาจับเข่าคุยกัน 2-3 รอบค่ะ ก็พยายามเข้าใจเขาแล้วก็เอาใจแลกใจด้วยค่ะ มีอะไรที่เขาไม่โอเคเขาก็จะมาปรึกษาเรา เราก็จะจัดการให้เขา แต่อันไหนที่เราไม่โอเคในตัวเขาเราก็จะบอกเขาไปค่ะ เขาก็ปรับปรุงตัว อันไหนที่เราช่วยเขาได้เราก็จะช่วยอย่างที่เขาบอกว่าเขาอยากได้ชั่วโมงเพิ่ม เพราะว่าเขาต้องการเงิน เราก็จ้างชั่วโมงเพิ่มให้เขา อาหารการกินอันไหนที่เขาชอบ เราก็จะห่อใส่กล่องให้เขาเอากลับไปกินบ้านก็เป็นการประหยัดไป แต่เขาก็ชอบทุกอย่างแหละค่ะ ให้อะไรก็กินหมด มันก็จะพยายามใส่ใจพนักงานทุกคนดูว่าใครตรงไหนมีปัญหาอะไรก็จะพยายามเข้าใจเขา แต่บางคนเขาก็ไม่ยอมฟังเรานะคะ ทุกคนบางคนเขาก็จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงหรือมีอะไรก็ไม่พูดไม่คุยกับเรา พอเราไม่เข้าใจก็หาว่าเราไม่เข้าใจอีก เอ้าก็จะเอายังไง <laughs> สไตล์ฝรั่งค่ะ ทุกคนเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่หนุ่มดาวิดนะคะขี้อ้อนนะคะ ทุกคนเขาจะเรียกหวานว่าแม่ตลอด คนอื่นๆก็มาแอบอิจฉาเขาซะงี้ว่าหวานสนใจแต่คนนี้ <laughs> วันนี้หนุ่มน้อยมีกัน5คนค่ะ เด็กๆมีเพื่อนมากินข้าวด้วยวันนี้ พูดเรื่องพนักงานมันก็เป็นงานบริหารอีกอย่างหนึ่งที่หวานจะต้องจัดการนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราอยู่กัน 7-8 คน ต่างคนก็ต่างนิสัยใจคอมีทุกวันแหละค่ะที่เราจะต้องทะเลาะกัน เวลาเขาทะเลาะกันหวานก็จะพยายามวางตัวให้เป็นกลาง แต่บางทีก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะเขาก็หาว่าเราเข้าข้างคนนู้นคนนี้ <laughs> แฟนหวานเขาจะไม่ยุ่งเลยค่ะ เรื่องพนักงานทะเลาะกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องจุกจิกกวนใจเขาเขาจะให้หวานไปจัดการหมดแหละ ไปดูอาหารกันต่อค่ะ ทุกคนได้เวลาอาหารจานร้อนในครัวแล้วลูกค้าก็จะเข้ามาในครัว หวานมีตุ๋นลิ้นวัวด้วยนะคะ ทุกคนใส่ซอสมะเขือเทศ มีสเต็กเนื้อด้วยค่ะ มีย่างกุ้งย่างปลา มีหมูหวานด้วยค่ะ พยายามทำอะไรให้มันหลากหลายเป็นสิบสิบอย่างเลยค่ะ อาหารของเรา ลูกค้าทั้งบ่นทั้งชมค่ะ บ่นที่ว่าอาหารเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหว ชมว่าอร่อยก็ชม ส่วนคนที่บ่นเก่งสุดๆค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ลูกค้ากิตติมศักดิ์คุณแม่ย่าของหวานเองค่ะ <laughs> ส่วนคนนี้หวานก็ต้องเอาให้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคน เพราะถ้าเอาไม่อยู่แกก็จะลามไปว่าบ่นว่าพนักงานคนนู้นคนนี้เขาก็จะพลอยรำคาญแกไปด้วย เสร็จจากอาหารจานหลักก็จะมามีชีสแล้วก็มามีขนมหวานเป็นยังไงมั่งคะทุกคนหัวละ 49 ยูโรหรือว่า 1,800 บาท ทุกคนว่าคุ้มไหมคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ